พวกเรามาเริ่มที่บรรยากาศการแข่งขันกีฬาบานส่งในห่มหญิงชายแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งร้อย ล้านกีบอาทิตย์ทำอิฐชนะเลิศ ซึ่งจะได้รับขันหนึ่งหน่วย และเงินสด สิบห้า ล้านกีบ อันดับสองจะได้รับเงินสด สิบ ล้านกีบ อันดับสาม เจ็ด ล้านกีบ อันดับสี่ ห้า ล้านกีบ อันดับห้า สี่ ล้านกีบ และอันดับที่หกจะได้รับเงินสด สาม ล้านกีบ